ตอบโจทย์ครบทุกความต้องการกับบ้านแฝดดีไซน์บ้านเดี่ยวบนพื้นที่เริ่มต้น สามสิบหกจุดเจ็ด ตารางวาจอดรถยนต์สองคันแบบนี้ค่ะ เปิดประตูเข้าไปนะคะ ลูกค้าจะพบว่าทางโครงการเนี่ยออกแบบพื้นที่ห้องโถงไว้แบบกว้างมากๆเลยนะคะ จากพื้นถึงฝ้าเนี่ยบอกเลยนะคะว่าสูงถึง สองเมตรแปดสิบ เลยนะคะทำให้ตัวบ้านดูโปร่งโล่งสบายมากๆค่ะ และทุกหลังนะคะก็จะมีกระจกบานใหญ่ด้านข้างแบบนี้ที่สามารถเปิดออกไปรับลมธรรมชาติได้แบบนี้ทุกหลังเลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าตัวบ้านเนี่ยสามารถ ใช้สอยได้ทุกตารางเมตรของตัวบ้านเลยจริงๆค่ะ ออกมาในส่วนของพื้นที่ซักล้างข้างหลังนะคะ ทางโครงการปูกระเบื้องซักล้างให้เต็มพื้นที่และกว้างแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของชั้นสองของทางโครงการกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของชั้นสองของทางโครงการขึ้นมาจะพบว่าโครงการเนี่ยได้ออกแบบพื้นที่แอเรียตรงนี้นะคะ ได้กว้างมากๆ แบ่งออกเป็น สาม ห้องนอนขนาดพอเหมาะค่ะ ห้องนอนเล็กนะคะ สามารถใส่เตียงขนาด สามถึงห้า ฟุตได้สบายเลยสำหรับลูกค้านะคะที่มีลูกที่กำลังอยากจะแยกห้องนอนนะคะ ก็เหมาะสมมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่กำลังเริ่มต้นครอบครัว และมาดูในส่วนของห้องน้ำนะคะ โครงการเนี่ยแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ลูกค้าแบบชัดเจน แล้วก็กระเบื้องปูเต็มนะคะ สุขภัณฑ์ตามมาตรฐานของโครงการเลย ในห้อง Master Bedroom นะคะ จะมีกระจกบานใหญ่เพื่อรับลมธรรมชาติในตอนเช้าได้แบบนี้เลยนะคะ เห็นบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้นะคะ ราคาไม่ถึง สาม ล้านนะคะ หากสนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้เบอร์ตามนี้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ